สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ จากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร หรือชาวราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ก็ดูได้เช่นกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกล่าวกันก่อนนะครับว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นคำพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่ง คนใดคนหนึ่งเป็นการเฉพาะเจาะจง ก็ขอให้ใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านได้เลยครับ ภาพรวมโดยทั่วไป ท่านชาวราศีมังกร ท่านก็จะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องงาน แบบว่าปัญหาเยอะ ทั้งที่เจออยู่ตรงหน้าและมาแบบเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันเลยก็มี และเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องผลพวงเกี่ยวกับเรื่องการเงิน อันเกี่ยวข้องกับดาวราหูหรือที่เรียกว่าราหูหรือพระราหูที่จะย้ายเรือนราศีที่บางท่านได้ทราบข่าวสารหรือได้รับรู้มาว่าการย้ายของราหูจะส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวราศีต่างๆ และทางช่องโบราณจารย์ก็ได้ทำคลิปและลงไว้ให้ดูแล้ว ก็ติดตามดูได้เลยครับ เพื่อจะเป็นแนวทาง หรือนำไปปรับใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อย ซึ่งราหูจะย้ายเรือนในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ด้านการงานท่านที่ทำงานประจำก็จะขอเสริมจากข้อความด้านภาพรวมโดยทั่วไป โดยเฉพาะท่านที่ทำงานราชการหรือองค์กรของรัฐ หรือบริษัทขนาดใหญ่ ท่านก็คงต้องเจอกับปัญหาเรื่องงานดังที่กล่าวมา ก็ต้องบอกว่าท่านต้องใช้ทั้งทักษะทั้งพระเดชพระคุณและความอึดถึกทนของท่าน ถึงจะฝ่าฟันไปได้แบบเจ็บตัวน้อยที่สุด ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระ ก็ต้องบอกว่าปัญหาเรื่องงานก็ไม่เบาเช่นกัน ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องทางเทคนิค หรือทางพวกระบบคอมพิวเตอร์ เครื่องมือเครื่องใช้ของสำนักงานระบบสื่อสารต่างๆ ยังคงต้องตรวจเช็คดูแลกันให้ละเอียดก็จะดีไม่น้อย ด้านการเงินท่านที่มีรายได้ประจำช่วงต้นเดือนไปจนถึงเกือบจะปลายเดือน ก็ยังสามารถจัดการเรื่องระบบรายรับรายจ่ายได้ดีอยู่ พอไปปลายเดือนก็ต้องกลับมาดูอีกทีว่ามีอะไรที่ยังต้องจัดการอีกไหม ส่วนเจ้าของกิจการงานอิสระการเงินก็ยังไหลเวียนไปได้เรื่อยๆจะมีส่วนที่จะต้องจ่ายบ้างก็ประเภทเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ด้านความรักท่านที่มีคู่รักคู่ครองก็คงจะต้องมีเรื่องพูดคุยกันบ้างแบบปัญหาลิ้นกับฟันแต่ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงพูดกันจบแล้วก็จบไปเป็นอันเข้าใจ ส่วนคนโสด ถ้าท่านมีการเดินทางในระยะนี้ท่านอาจจะพบคนถูกใจคุยกันถูกคอและรวมถึงคนที่เคยติดต่อพูดคุยกับท่านผ่านสื่อต่างๆหรือผ่านแอปทางออนไลน์ต่างๆแต่ก็ยังถือว่ายังไม่ใช่นะครับขอแนะนำว่าดูดูกันไปก่อนด้านสุขภาพ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องช่องปากเช่นอุดฟันถอนฟัน เรื่องหลอดลมเรื่องการเป็นหวัดระบบภูมิแพ้อากาศไซนัสหรือโพรงจมูกอักเสบก็เป็นได้เช่นกันครับ คำพยากรณ์เสริมชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรที่เกิดวันอาทิตย์ก็ดูแลเรื่องสุขภาพเป็นหลักดังที่กล่าวไว้ในด้านสุขภาพรวมทั้งเรื่องงานที่อาจจะไปปีนเกลียวหรือก้าวก่ายงานกับคนอื่น ชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรที่เกิดวันจันทร์ ระวังจะเกิดความขัดแย้งเกิดศัตรูจากการพูดคุยสื่อสารท่านชาวราศีมังกรท่านใด ที่เป็นไปในแนวสายเกรียนคีย์บอร์ดระวังจะโดนของจริงคนจริง ชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรที่เกิดวันอังคารท่านใดที่ว่างงานและสมัครงานไว้ก็จะได้มีการตอบรับเข้ามาแต่ก็คงไม่ได้อย่างที่ท่านคิดเช่นตำแหน่งงานหรืออัตราเงินเดือนค่าจ้างชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรที่เกิดวันพุธเรื่องเงินเงินทองทองของบาดใจการที่จะไปเจรจาพูดคุยตกลงกันในเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นคนอื่นคนไกลคนใกล้ชิดเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆก็ระมัดระวังในเรื่องเงื่อนไขหรือข้อตกลงต่างๆให้ดี ชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรที่เกิดวันพฤหัสบดีอาจจะมีการเดินทางทั้งระยะใกล้และไกลทั้งเรื่องจากงานเรื่องเรียนเรื่องส่วนตัวก็เดินทางได้สะดวกดี ชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรที่เกิดวันศุกร์คนโสดจะสร้างความสัมพันธ์กับใครก็อย่าเอาตัวเองเข้าไปผูกมัดกันแน่นเสียเกินไปเผื่อทางหนีทางถอยไปมั่งก็จะดีไม่น้อยครับ ชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรที่เกิดวันเสาร์เรื่องรายได้ผลประโยชน์ท่านต้องชัดเจนคือได้ก็คือได้ไม่ได้ก็อย่าดันทุรังเพราะเมื่อเสียหายมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินท่านอาจจะเสียเครดิตและความน่าเชื่อถือ ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ